สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ประจำปี 2565 หรือปี 2022 นะคะ ว่าดวงชะตานะในช่วงปีนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดปีมะแมนะคะ ถือว่าเป็นปีที่จะมีเรื่องของความกระตือรือร้นนะคะ หรือมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะในช่วงปีนี้นะคะ ซึ่งหน้าที่จะส่งผลดีกว่าที่ผ่านมานะ ปีที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นปีที่เราแบบเคลื่อนไหวยาก ติดขัดหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆ การงาน การเงิน เรื่องของความรัก เรื่องของความรู้สึกนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงปี 2565 แล้วนะคะ จะเป็นปีที่คนที่เกิดปีมะแมจะรู้สึกว่าอาจจะต้องลงไปนะในเรื่องของการลงทุน การบริหาร เรื่องของการขยับขยาย หรือกระตือรือร้นนะคะ ให้เยอะๆในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ รวมถึงในตำแหน่งนะต่างๆยังเข้าหา ซึ่งยังถือว่ายังเข้ามาอุปถัมภ์กันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะเข้ามาสร้างโอกาส หรือนำในเรื่องของข่าวดีด้านการงานหรือการเงินมาให้ด้วยนะคะ ตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะเข้ามาอุปถัมภ์กัน ในเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็ยังเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เป็นปีที่นะบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าจะสร้างโอกาสหรือสร้างกำไรให้กับเรา หรืออาจจะมีโชคที่มาจากบ้านหรือสำนักงานร้านค้านะคะ ซึ่งก็ยังถือว่าส่งผลด้านดีมากๆ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ญาติพี่น้องจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินนะทำให้เรื่องของการเงินหรือรายได้ที่มันดูแบบนิ่งๆอ่ะมันเกิดการลงทุนแล้วทำให้เกิดการขยายตัว หรือได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ ถ้าลงทุนกับญาติดีไหมปีนี้ถือว่าลงทุนดีนะคะ ในตำแหน่งของบริวารนี่อาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงนะคะ เป็นปีที่จะมีปัญหาเรื่องของบริวาร โดยเฉพาะบริวารอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการทำงาน หรือขาดความกระตือรือร้นนะคะ ฉะนั้นต้องไปรอบคอบด้วย แล้วก็ควบคุมเรื่องของรายละเอียดสัญญาต่างๆนะคะ ในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของลูกนะคะ หรือหลานในช่วงปีนี้นะคะ ก็อาจจะต้องไปใส่ใจกันนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้าง รวมถึงนะอาจจะมีเรื่องของปัญหาความรักนะคะ หรือปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ำประกัน หรือการใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะด้วย อันนี้ก็ต้องไประมัดระวังนะคะ ในตำแหน่งนะคะของเพื่อนร่วมงานถือว่ายังเป็นปีที่เพื่อนนะคะยังเข้ามาสนับสนุนกันอยู่นะคะ หรือมีเรื่องของการเงินหรือการลงทุนนะคะ ที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ต้องถือว่านะคะในช่วงปี 2565 นะเป็นปีที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะสำหรับคนที่เกิดปีมะแมด้วยนะคะ คุณสุภาพสตรีเนี่ยสำหรับคนที่เกิดปีมะแมถือว่าเป็นปีที่เราจะต้องแบบ ลงไปควบคุมอะนะคะหรือลงไปสู้ในเรื่องของการทำงานนะคะหรือว่าในเรื่องของการเงินอะการเจรจาต่อรองธุรกิจการงานการเงินการลงทุนการบริหารบัญชีทุกอย่างนี้ต้องลงไปเองนะคะคุณสุภาพสตรีที่เกิดปีมะแมถือว่าเป็นปีที่จะโดดเด่นนะคะแต่ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะคะแต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่มันเกิดการขยายตัวไงแล้วก็ส่งผลดีแน่นอนนะคะคุณสุภาพบุรุษนะคะที่เกิดปีมะแมยังไงก็ต้องได้ร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีแน่นอนนะแล้วก็คุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะหรือเรื่องของงบประมาณต่างๆนะคะซึ่งมองว่าอาจจะกดดันบ้างแต่ถือว่ายังเกิดโอกาสแล้วก็ส่งผลดีนะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็อาจจะแนะนำในช่วงปีนี้นะคะว่าอาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงอย่าใจร้อนพยายามลดในเรื่องของอีโก้ลงนะคะแล้วก็อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะต้องปรับตัวต้องใช้หลักประนีประนอมนะคะรวมถึงเรื่องของการต่อเติมการซ่อมแซมต่างๆอาจจะเกิดขึ้นนะคะไพ่ยิปซีก็บอกว่าให้ใช้ความกล้าให้เป็นประโยชน์นะคะกล้าที่จะพูดคุยติดต่อธุรกิจการงานกล้าที่จะลงทุนนะกล้าที่จะไปหาลูกค้านะคะหรือว่าใช้ในเรื่องของทักษะต่างๆของตัวเองนะคะให้เกิดประโยชน์นะอันนี้จะส่งผลดีมากๆนะคะถ้ามองในเรื่องของงานในช่วงปีนี้ยังไงงานก็ดีนะจะเกิดการขยายตัวแน่นอนนะคะซึ่งนะคะถ้าเปรียบเทียบนะคะในช่วงปี 2564 เนี่ยปี 2565 การทำงานจะดีมากกว่าที่ผ่านมาจะเกิดการขยายตัวเกิดความหลากหลายในเรื่องของการทำงานและก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าเป็นปีที่จะมีโชคในเรื่องของการเงินหรือธุรกิจที่ลงทุนไปก็จะเกิดกำไรนะคะ ดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะเพราะว่าในตำแหน่งที่ผ่านมาในช่วงปี 2564 เนี่ยต้องมองว่าการเงินของคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยนะคะถือว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลออกไปมากค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับภาษีสังคมอะนะคะอาจจะเกิดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนั้นแต่พอเข้ามาในช่วงปี 2565 เนี่ยคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยจะเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเราจะต้องบริหารการเงินนะคะหรือว่าต้องรู้จักเก็บเงินอะนะคะให้มีเรื่องของรายได้หรือการเงินนะคะที่ดีนะคะรวมถึงอิทธิพลของไพ่เหรียญเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น1เหรียญ7เหรียญ4เหรียญเนี่ยนะคะเข้ามาอยู่ในช่วงปีนี้ด้วยนะคะซึ่งบ่งบอกว่าการเงินหรือรายได้จะเกิดสภาพคล่องแล้วก็อาจจะมีโชคการเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะรวมถึงทรัพย์สินมีค่าบางอย่างอาจจะเข้ามานะซึ่งทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดปีมะแมนะคะถือว่ายังเป็นปีที่ยังโดดเด่นหรือยังได้รับการช่วยเหลือได้รับการอุปถัมภ์นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในช่วงปีนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะด้วยอิทธิพลของไพ่10ถ้วยยังไงก็ต้องเจอในเรื่องของความรักหรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นนะคะไพ่10ถ้วยนี้มีโอกาสพบรักที่ดีนะหรือพบรักแท้ นะฉะนั้นคนโสดนะคะก็อาจจะต้องแบบเตรียมพร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะหรือว่าสามีภรรยาเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้มีความหึงหวงค่อนข้างเยอะหรือมีปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักมาก่อนนะคะพอเข้ามาสู่ในช่วงปีนี้นะคะความรักจะดีมากยิ่งขึ้นจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะรวมถึงคู่ไหนที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะคะคือบางคู่นี่เขาอาจจะลงทุนมาก่อนแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ในช่วงปีที่ผ่านมาปี 2565 ที่สามารถลงทุนด้วยกันได้แล้วก็เกิดกำไรด้วยนะคะรวมถึงอาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลนะคะหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยซึ่งก็ทำให้เรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะก็ยังส่งผลดีในช่วงปีนี้อยู่ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของอาหารการกินการดื่มนะคะไขมันในเลือดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะอันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ปัญหาโรคเครียดนะคะ มีเรื่องของการอักเสบบริเวณดวงตา การทำงานของไตนะคะถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะกระเพาะปัสสาวะนะคะอาจจะอักเสบนะคะให้ไปรอบคอบตรงส่วนนี้นะคะมองว่านะคะสุขภาพร่างกายนะคะยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะแต่ก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกนี่แหละถ้าเราปรับในเรื่องของการกินการดื่มหรือการนอนนะคะให้มันถูกต้องนะสุขภาพร่างกายก็จะกลับมานะคะฟื้นตัวแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะที่ต้องดูแลอาจจะต้องไปใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายของบุตรหลานบริวารนะคะในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีมากๆนะคะแล้วก็เดือนนะคะที่เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยนะต้องบอกว่าโอกาสเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยนะตั้งแต่มกราคมเลยนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะหรือมีคนสุภาพสตรีเข้ามาอุปถัมภ์นะคะทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะได้รับข่าวดีตั้งแต่ต้นปีด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะหรืออาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือนนะคะมาติดต่อธุรกิจการงานอันนี้ก็มองว่าส่งผลดีบางคนก็มีเรื่องของการไปอบรมงานไปสัมมนางานก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะเป็นเดือนที่เราจะมีโชคการเงินเกิดขึ้นนะอาจจะมีโชคการเงินที่มาจากการลงทุนหรือโชคการเงินที่มาจากผู้ใหญ่หรือมีลาภลอยเกิดขึ้นด้วยนะคะนี่ถือว่าส่งผลดีนะคะช่วงเดือนมีนาคมนะคะเป็นเดือนที่อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ร้อนสักนิดนึงนะปัญหากับบริวารนะคะหรือปัญหากับหัวหน้านี่ต้องรอบคอบแต่มองว่าปัญหาจะไม่มากนะคะควรที่จะใช้ความกล้าของตัวเองในช่วงเดือนนี้ไปติดต่อธุรกิจการงานนะจะส่งผลในด้านดีและถ้าเดือนนี้มีคนมาบอกว่าอยากจะให้ไปร่วมงานด้วยหรือเสนอโอกาสเข้ามาอย่าปฏิเสธนะควรที่จะมีการพูดคุยนะคะแล้วก็พยายามนะที่จะรับโอกาสที่เกิดขึ้นด้วยนี้จะเกิดโอกาสดีมากๆเลยนะคะช่วงเดือนเมษายนนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะธุรกิจการงานนะคะเกิดกำไรเกิดความสำเร็จนะคะรวมถึงมีความคิดที่จะต่อยอดธุรกิจนะคะหรือปัญหาต่างๆในช่วงเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการเงินเนี่ยจะเคลียร์ได้เลยแล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเป็นเดือนที่อาจจะต้องวิ่งเต้นในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าพยายามที่จะต้องแบบทำให้เรื่องของการทำงานนะคะมีเรื่องของการตอบรับที่ดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะถือว่ายังส่งผลดีนะอาจจะเป็นเดือนที่เรามีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะมีการติดต่อสื่อสารธุรกิจการงานค่อนข้างมากหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างปรากฏขึ้นด้วยนะคะแต่ก็ถือว่ายังส่งผลดีมากๆช่วงเดือนมิถุนายนนะคะถือว่าเป็นเดือนที่จะมีการขยายงานเกิดขึ้นนะคะจะมีเรื่องของโอกาสต่างๆเข้ามาแต่อาจจะติดขัดหรือล่าช้าบ้างแต่ยังเกิดโอกาสแน่นอนคือบางคนไม่ได้มีปัญหาเลยที่ล่าช้านี่อาจจะเกี่ยวข้องกับสถานที่บ้างนะคะแต่ก็ทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ ในช่วงเดือนนะคะกรกฎาคมสิงหาคมนะคะเป็นเดือนที่ดีนะคะถ้าเราจะลงทุนนะคะก็ถือว่าลงทุนได้แล้วก็น่าที่จะมีข่าวดีต่างๆด้วยเฉพาะบางคนอาจจะมีความคิดที่จะซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างซื้อบ้านซื้อรถไปติดต่อสถาบันการเงินนะคะหรือมีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นก็ยังเกิดกำไรหรือยังมีการเงินที่ยังหมุนเวียนดีในช่วงเดือนนี้บางคนมีบ้านหรือว่ามีรถอาจจะให้เช่านะคะก็ถือว่าจะเกิดรายได้ตรงส่วนนี้เหมือนกันนะคะ มีความคิดจะซื้อจะขายอันนี้ถือว่าดีในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะแมช่วงปลายปีนะคะพฤศจิกายนธันวาคมนะคะธุรกิจการงานถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จนะคะการขยายงานหรือความมุ่งมั่นตั้งแต่ต้นปีทำให้เรื่องของธุรกิจเติบโตไปได้อีกนะคะแล้วก็ยังส่งผลไปอีกนานเลยนะคะถึง3ปีเลยนะคะจะมีเรื่องของการทำงานนะคะหรือธุรกิจที่ได้รับการตอบรับแล้วยังสามารถนะที่จะต่อยอดธุรกิจออกไปได้อีกนะคะฉะนั้นมองว่าเป็นปีที่ดีมากๆเลยนะคะถ้ามองก็มีโอกาสตั้งแต่ต้นปีเลยคนไหนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ๆสามารถทำได้คนไหนที่มีความคิดนะคะที่อยากจะลงทุนนะคะด้านการเงินต่างๆถือว่าทำได้นะคะเพราะว่าเมื่อปีไหนก็ตามเมื่อมีอิทธิพลของไพ่การเงินนะคะตั้งแต่7เหรียญนะคะปรากฏขึ้นเป็นปีที่เรารอดแน่นอนนะคะแล้วเราสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆด้านการเงินไปได้รวมถึงธุรกิจต่างๆที่เราลงทุนในช่วงปีนี้นะคะยังส่งผลดีในเรื่องของกำไรนะคะแล้วยังสามารถที่จะทำให้เรื่องของการเงินหมุนเวียนนะคะหรือเกิดสภาพคล่องได้ดีมากๆด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาจะแนะนำอะไรได้บ้างนะคะ การทำงาน นะคะ ไพ่ยิปซีเขาบอกว่าการทำงานจะเกิดการเคลื่อนไหวนะมีความมั่นคงมีการขยับขยายธุรกิจเกิดขึ้นซึ่งส่งผลดีมากๆนะคะโดยเฉพาะนะคนที่ทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะอันนี้ถือว่าดีมากๆแต่คนไหนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ถือว่าดีเหมือนกันเป็นปีที่ควรที่จะเคลื่อนไหว หรือขยายธุรกิจนะคะในช่วงปีนี้ แต่ว่าไม่ควรรีบร้อนขยายนะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปขยายไปเรื่อยๆนะ จะทำให้เกิดความมั่นคงนะคะ ที่ดีมากๆ ส่วนการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีเขายังเตือนนิดนึงว่าอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของการซ่อมแซม เรื่องของการต่อเติม แล้วก็ปัญหาเรื่องของสุขภาพ ก็น่าจะให้ระวังนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนะ การเงินเนี่ยกับช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ ก็ให้ไปควบคุมตรงส่วนนี้ละกันนะคะ ก็เป็นการเตือนเล็กน้อยแหละ เราก็ไประมัดระวังนะ ถือว่าเตือนนะคะ ก็ให้เรารอบคอบมากขึ้นส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะก็ถือว่ายังเป็นปีที่มีโอกาสนะคะ แต่ว่าคนโสดอาจจะไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคืออาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเงิน หรือการทำธุรกิจซะมากกว่านะฉะนั้นนะคะคนโสดเองอะนะคะถ้าอยากจะมีความรักดีๆก็น่าที่จะเปิดรับความสัมพันธ์นะ เพราะตำแหน่งของไพ่ที่ปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะ ในช่วงปี 2565 เนี่ยยังปรากฏไพ่ถ้วยดีๆนะคะ หรือไพ่ความรักนะคะที่ดีมากๆด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ลองไปพัฒนาดูนะคะ แล้วก็อาจจะพบรักกับคนที่เป็นแม่ม่ายนะคะ หรือว่าคนที่เป็นพ่อม่ายด้วยนะคะ ก็ถือว่ายังส่งผลดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นปีที่เราแบบจะต้องปรับความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างอย่าเอาแต่ทำงานอย่าเอาแต่หาเงินมากนะคะ หาเวลาใกล้ชิดกันความรักนะคะ จะได้ลงตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีเขาบอกเป็นปีที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นแหละ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ ผู้ใหญ่นะคะในบ้านอาจจะมีอาการเจ็บป่วย รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการปวดศีรษะ หรืออาการอักเสบบริเวณช่วงบนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้ดูแลสุขภาพตรงส่วนนี้ละกัน แล้วก็ลดความเครียดลงนะคะ แล้วก็ใส่ใจผู้ใหญ่ในครอบครัวนะ ก็จะทำให้นะสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่น่าที่จะสดใสนะสำหรับคนที่เกิดปีมะแมอาจจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบบ้างนะเรื่องของความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานอุปสรรคต่างๆ หรือความเหน็ดเหนื่อยมันยังเกิดขึ้นแหละ แต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดประโยชน์นะหรือเกิดความก้าวหน้านะคะ ฉะนั้นเรายอมเหนื่อยอยู่แล้วนะเรื่องของความเหนื่อยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็ขอให้ปี 2565 เป็นปีที่เติบโตสำหรับคนที่เกิดปีมะแมเป็นปีที่ความสำเร็จนะคะ สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ ความภาคภูมิใจความมุ่งมั่นที่เกิดขึ้นนะคะ ขอให้เป็นแรงผลักดันทำให้ตัวเองนะคะ มองเห็นนะคะในเรื่องของการสร้างกำไร หรือมองเห็นในเรื่องของการสร้างในเรื่องของธุรกิจการงานที่ขยับขยายแล้วก็เติบโตมากขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งนะคะ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ รวมถึงนะคลิปของคนแต่ละราศีในแต่ละเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีมังกรนะคะ ถึงราศีธนูนะจะออกมาทุกๆเดือนเลย เพื่อเป็นการเจาะลึกแล้วก็เจาะรายละเอียดด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มการตัดสินใจแล้วก็คลิปสำหรับคนที่เกิดทุกปีนักษัตริย์ตั้งแต่ปีชวดนะคะ จนถึงปีกุลเลยนะคะ ก็จะออกมาในทุกเดือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ คนที่เกิดวันต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์นะจนถึงวันพุธกลางคืนเลยแล้วก็มีการเจาะช่วงอายุนะคะให้ด้วยนะเพื่อที่จะไปเพิ่มนะคะในเรื่องของการตัดสินใจนะคะในรอบด้านนะคะให้สำหรับทุกๆท่านนะคะฉะนั้นก็ขอให้กดติดตามปภาวรินท์ไพ่ยิปซีพยากรณ์สนับสนุนกันอย่างนี้ไปตลอดนะคะจะพัฒนานะคะแล้วก็จะส่งความรู้ต่อให้ทุกท่านอย่างเต็มที่เลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ